กล้องตัวนี้นะผมว่ามัน ผิดปกตินะครับผิดปกติของกล้อง Canon นะครับคือปกติกล้อง Canon เนี่ยผมว่า operate ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกนักนะครับสำหรับผมนะครับแต่กล้องตัวนี้เนี่ยผมว่ามันมันไม่ใช่ละนะครับเป็นเป็นงานที่ดีมากๆนะครับงานที่ดีมากๆแล้วก็ตัว finishing หรือตัว เนื้องานนะครับเรียบร้อยมากเลยนะครับประณีตเรียบร้อยแล้วก็แบบว่า เหมือนแบบ อืม ความรู้สึกมันไม่ไม่ไม่เหมือน Canon อะนะครับเวลาตอนตอนแรกที่ผมอยู่ในห้องประชุมแล้วผมหยิบออกมาเนี่ยนะครับหยิบหยิบมานั่งจับจับผมลองหลับตาดูอุ้ยอันนี้ finishing มันไม่ใช่ Canon นี่หว่านะครับความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็การใช้งานก็อย่างที่บอกคือ คล่องตัวมากนะครับโดยเฉพาะไอ้ระบบโฟกัสเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับที่ว่ามันปรับได้นะครับกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็น select mode focus แล้วก็กดตรงนี้ก็จะเป็นมันจะมี M function เนี่ยนะครับกด multi function ปุ่มนี้นะครับแล้วก็กดเลือกโหมดโฟกัสซึ่งทำงานได้ค่อนข้างเร็วเลยไม่ต้องแบบมานั่งเลือกอะไรวุ่นวายนะครับไม่ต้องเข้าเมนู setting หรืออะไรก็ตามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าตัว custom function เนี่ยให้มาแบบว่าเหลือๆเลยนะครับและให้มาแบบว่าเหลือๆใช้งานสะดวกมากนะครับใช้งานสะดวกมาก อ่า Movie Mode มีปุ่มไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเล็กๆเนี่ยนะครับผลักสวิตช์ไปก็ สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ย Canon ทำไมปุ่มมันเยอะ ขึ้นขนาดนี้นะครับจริงๆผมว่า มันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีเลยนะครับตรงไหนไม่มีก็ใส่ไปซะนะครับแล้วก็วางในตำแหน่งที่เหมาะสมมันก็จะใช้งานง่ายเองนะครับ เห็นปุ่มเล็กๆที่เขียนว่า raw JPEG นี้ไหมครับตัวนี้นะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากมันก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราถ่ายในโหมด RAW หรือ JPEG อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ RAW บวก JPEG แล้วเราอยากจะให้ช็อต ที่เราจะถ่ายต่อไปเนี่ยเป็น RAW บวก JPEG นะครับ มันสามารถกดตรงนี้ได้เลย มันก็จะกลายเป็น RAW บวก JPEG ทันทีนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมด JPEG หรืออยู่ในโหมด RAW มาก่อนนะครับ แต่ว่ามันจะได้หนึ่งช็อตแล้วเดี๋ยวพอพอเราถ่ายเสร็จอีกช็อตหนึ่งก็จะ กลับมาเป็น RAW หรือ JPEG เหมือนเดิมนะครับ ผมชอบเลนส์ kit ตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันให้ depth ที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ผมชอบลักษณะ การออกแบบของมัน บางคนบอกดูแล้วมันเหมือนเลนส์ยุคเก่านะครับ แต่นี่แหละคือความสะดวกนะครับ เรียบง่าย แล้วก็ตัววงแหวนซูม มันคล้ายๆตัวของอะไรอ่ะ เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ นะครับ ผมว่าความความรู้สึกมันให้ให้ feeling ประมาณนั้น แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างดี แล้วก็ โฟกัสฉับไวนะครับนะ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ อันนี้ตัวร้อยสิบ สิบแปด ร้อยสามห้า แต่มันจะมี kit อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ตัวเลขไม่ได้แน่นอน แต่ผมคิดว่าขนาดนี้กำลังกำลังเหมาะเลยนะครับ ให้ depth ที่ค่อนข้างดีเวลาที่ซูมเข้าไป ห้าจุดหก นี่ก็กระจายแล้วนะครับ เห็นผมถือกล้องนี้ไม่มีสายคล้องอาจจะดูน่าหวาดเสียวนะครับ แต่อยากจะให้เห็นว่ามันจับค่อนข้างกระชับมือมากเลยนะครับ ไอตัว grip เนี่ยนะครับ ลงร่องเป๊ะเลยนะครับ เหมือนเอามือผมไปวางไว้ในแท่นพิมพ์ออกแบบเลยนะครับ ส่วนมือคนอื่นถ้าอยากจะได้แบบนี้ก็ต้องไปทำให้มือมันบวมๆเหมือนของผมเนี่ยนะ สนุกจริงครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เสียงชัตเตอร์นี่แบบโอเคเลย นุ่มๆ ปุ๊บๆนะครับ แล้วก็ ถ่ายสนุกมาก การตอบสนองดีเยี่ยมเลยนะครับ ผมไม่เคย ใช้กล้องที่ ทำจาก Canon แล้วมันรู้สึก รวดเร็วอะไรประมาณนี้มาก่อนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ทุกรุ่นนะนะ ผมก็มี ห้า ดี มีอ่า สิบ ดี อะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบ ดี ผมเคยลองใช้ดู แต่ว่าตัวนี้เนี่ยรับรองว่าค่อนข้าง เจ๋งจริงๆนะครับ แล้วก็ผมประทับใจมากนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งนะครับ สนุกสนุกนะแบบเป็นภารกิจพิเศษนะที่ได้ได้ได้มาในครั้งนี้ก็ขอบคุณพี่ออสด้วย แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่ทำให้ผมได้มายืน ใน ลานบินตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีรีวิวตัว เจ็ดดี เนี่ยเรื่อยๆนะครับ มีหลายๆแบบให้ได้เห็นว่ามันทำงานได้ หลายๆสถานการณ์ไม่ใช่แค่ถ่ายอันนี้ อันนี้ถือว่าแบบเป็นน้ำจิ้มมากเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมาก่อน แล้วก็ณเวลานี้นะผมว่ากล้องตัวคูณตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่ากลัวจริงๆที่ที่จะเข้ามาทำตลาดเร็วๆนี้นะครับ